ชื่อเต็มที่ ลองดูก็ได้ กะทิเชียร์จะ ทำเยอะอะไร ไม่ขมมากมาย เข้าใจใจ ไม่เอ่ยบอกจมสมเป็นลูกแม่ ป้าเขียวน้องจ๋า ตาจนจะนั่ง หายผมหายก็ลงไปจัง พ่อบอกจากนั้น พ่อตั้งสนใจ พออยากหายไข้ไปเล่นกับพี่ ไปสู้เต็มที่ ลองดูก็ได้ ที่กินจะ พันเดียวนะนาย ไม่ขมมากมายเข้าใจคิดดี พออยากให้ ไม่เอ่ยปากชมสมเป็นกูแม่ พอเป็นใจแค่เกิดกูของแก่ หวยค่อยไปหน้าหันด้านหน้าเองที่คนแก่ ไม่กลัวกินจา